สวัสดีครับ พบกับผมใน PNR 1996 Racing นะครับ วันนี้จะพามาพบกับ รถในระดับ ที่เรียกว่า segment ของรถซีดานนะครับผม ซึ่งวันนี้มาพบกับ Ford Cortina Mark 4 รุ่นนี้จริงๆแล้วมีขายในเฉพาะ อังกฤษ แล้วก็บางประเทศ อย่างเช่นพวก ฝั่งยุโรปหรือเอเชียเป็นบางส่วน ที่ฮ่องกงก็มีนะ ลืมบอกไป เกาหลีใต้ก็เคยมีมาขายอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นที่นิยมหลายๆประเทศ โดยปัจจุบันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างหายากพอสมควร เพราะมีอยู่ค่อนข้างน้อย ถามว่าในเมืองไทยมีไหม ต้องบอกว่าเคยมี แต่ก็ไม่มากนัก เอาละ ไฟหน้าก็รายละเอียดก็คือไฟหน้าทำออกมาได้สวยมาก ไฟมุมก็สวย กันชนกระจังหน้าอะไรสวยหมด เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังมาอีกทีหนึ่ง ไฟท้ายก็เป็นแบบรถยุโรป กันชนท้ายก็เหมือนกัน ตะแกรงด้านหลังก็ด้วย แล้วก็กระจกมองข้างในสมัยนั้นเป็นออปชันที่ เราต้องซื้อเพิ่ม ถ้าเป็นแบบ ใส่แบบอีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค ไป เดี๋ยวจอดไว้ข้างทางแป๊บหนึ่งนะครับ เลี้ยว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  เนี่ยโต๊ะสี่ไม่เป็นมงคลเลย นั่งโต๊ะสองดีกว่า นี่เป็นไง เห็นวิวชัดเจน นะครับผมก็ เดี๋ยวก่อนนะ ขอลุกแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันแล้วนะครับ สำหรับรถยนต์ Ford Cortina นะครับผม ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ